สวัสดีจ้าทุกคน จ้าไก่จ้าสบายดีทุกคน โอ้สิไก่เนี่ยเนาะ ลูกไก่กำลังงามซ้ำกาเนาะทุกคนเนาะ นี่จะคือคุณผู้ชม นี่จ้า ตาแพงนี่เป็น ไก่เนื้อดำเนาะนี่เนาะ เนื้อดำจ้า มาบ่จะทั้งนอกแม่เบิ่งคือดำแต่เนื้อบ่ค่อยดำเด้อ ในปากบ่ดำแต่แต่เนื้อในโตนี่ดำเนาะ <laughs> นั่น มาไล่หมูอีหยังอีกเจ้า แม่นบกล้ามากินนะพวกเก็บโตนะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินหัวอาหารนี่ <laughs> เฮ็ดปวกโอกเขาว่าทุกคน ไม่ได้ไป มีแต่เป็ดไล่ เป็ดบกินกะไลไก่เนาะทุกคนเนาะ จ้ามาส้มใกล้ๆจ้ะทุกคน เห็นไหมว่า พามาชมใกล้ๆเลยแบบนี้อ่ะ กำลังเป็นตะแพง กำลังเป็นตะแพงทุกคนนี่ มึงนะตั้งกล้อง ไก่ใหญ่นะหมักไหลนะ ชมเลยจ้ะ หั่นอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเป็นจังสันต่ออีกเด้ เพื่อแต่ละมื้อก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ จะเป็นไก่อาหารให้ลูกไก่นะทุกคน <coughs> นี่ มาเบิ่งใกล้ๆนี่จ้ะ กำลังโตกำลังเป็นตะแพง ไก่พวกนั้นสิแม่นบ่กล้ามากินเนาะ แม่เลี้ยงเองเนาะนี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นนี่ แต่ลูกหันบ่กล้ามาได้ทุกคน <coughs> ยืยืนเสลอเสล ซัมบ้านนอกเขาในเมือง <laughs> เอ้ยพวกนี้เก่งโพดนี่ <coughs> เก่งโพดนี่โอ้บ่อยากคิดเด้นี่ ใหญ่อุปุอเป่านี่แม่เฒ่าเอาไปก็ห้าโตเนาะให้แม่เฒ่าหกโต ใหญ่ส่ำนี้แหละสาวสีให้แม่เฒ่า ยังอยู่คออยู่ ติ๊ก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  ติ๊ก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  ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ติ๊ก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 พุ่นอยู่ป่าทุกคนกำลังสิมา แม่เอิ้น ติ๊ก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  พวกไก่ใหญ่นี่แหละบ่ให้มา นี่เป็นตาแพง สีดำนี่สิมีอยู่ประมาณนี่ก็ดำมาเออนี่ก็ดำอ้าเฮ็ดน้อง อืม ใครก็อยากอยู่ไก่แม่เด้ เนื้อดำนี่สิมีประมาณ สิบโตนี่แหละ เห็นไหมมีเนื้อดำอีกตัวนึง ไม่เลยไม่เลยเอิ้นลูกไม่เลย เอิ้นลูกออกมาแต่ป่าพุ่นทุกคน นี่ได้ๆอยู่กับแม่เห็นบ่ เห็นไก่ที่อยู่กับแม่บ่เนาะ นี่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  นี่ นี่ แต่เด็กเนาะจับบ่ได้คอยได้ได้บ่ได้ให้เฮาจับได้หั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยสมาเก่งแต่ทะนี่ มาเด้อติ๊ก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  เลี้ยงพอได้แย่งทุกคนพุ่น เข้าป่าเนาะติ๊ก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  ติ๊ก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  งามบรรยากาศรอบๆสวนเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ ข้าไปเห็ดปวกออกเลยค่ะ ไก่อยากไปหาเห็ดปวกเด้ ตัวนี้เป็นไก่พื้นบ้านธรรมดาเนาะ ไก่สาวสีสิบ่ค่อยมันเด้อทุกคนเด้อ ต้มบ่ค่อยมีน้ำมันปานใด บ่มักดีแหละบ่มักไก่มันหลายน่ะ แห้งกันในฮอดรุ่นข้าวเปลือกโอ้ยกินกับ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  ได้ไหมได้ไหมได้ติ๊ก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  ออกแต่ป่า ออกแต่ป่าเพกหากินนอนเบิ่งติแมงบ่งจนเบิดอยู่กุกเอออันนั้นใบดูนี่บ่งเห็ดเนาะ ตกลงมาไกลกระเมียนเพิ่นต่อย <coughs> อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับส้มจ้ะขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า